สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่านวันนี้นะครับเราจะพาทุกท่านนะฮะไปปราบอสูรกันนั่นเองในเกม ยายบะนั่นเองครับผมหรือว่าดาบพิฆาตอสูรครับผมวันนี้เราจะไปลุยในปราสาทไร้ขอบเขตนั่นเองครับผมนี่ ในโหมดนี้นะครับก็จะเป็นการต่อสู้นะครับตะลุยด่านไปเรื่อยซึ่งนี่นะครับก็เป็นบอสใน stage ที่สองนั่นเองเราก็จะมีตัวละครนี่นะฮะเรียงไว้ประมาณสี่ตัวครับอีกหนึ่งตัวนะครับเดี๋ยวเราจะเอาเข้ามาเอาน่าจะเป็นอิโนสุเกะหรือไม่ก็อืมโอเคครับเอาเป็นเรนงาคูครับร่างที่ใส่อาวุธนั่นเองครับนี่ฮะก็เป็นทีมหลักของเราในการตะลุยบอสนั่นเองครับผมไปเดี๋ยวไปลุยกันเลยดีกว่านะครับสำหรับเรนงาคูตัวหลักตัวชูโรงของเรา ไปครับ save form เรียบร้อยต่อสู้ครับดูซิว่าเราจะสามารถชนะนะฮะข้างแรมอันดับที่หนึ่งได้หรือเปล่าอย่างเอ็นมุนั่นเองครับเนซึโกะร่างธรรมดาและก็ซาบิโตะนะครับนอกจากนี้นะฮะก็ยังมี ซูซามารุนะครับและอากาสะนั่นเองครับผมโอ้โห พลังก็ราวๆรวมหนึ่งแสนนะครับของเรา หนึ่งแสนเก้าหมื่น เราก็สามารถจัดฟอร์มได้ตามนี้ครับเราจะจัดฟอร์มเป็นตัวคล้ายๆเรือนะฮะเออหรือว่าเป็นตัวยูนั่นเองครับอากาศะเปิด ulti โจมตีธรรมดาเปิดมาก่อนฝั่งเราครับสวนกลับคืนไปหนึ่งครั้งตามด้วย สับสวนกลับคืนไปน้ำตกนะฮะ ยุงสวนกลับคืนมาสับกลับไปหนึ่งทีโอ้โหปาลูกบอลสวนกลับคืนมาเอ็นมูครับโจมตีเข้ามาสามตัวแล้วสับสวนกลับคืนไปนะฮะจาก จากอุซุยตามต่อด้วยมาฮะเพลงดาบสายน้ำตกเปิดมานะครับและตามด้วยมนโลหิตภาพ ในฝันตามต่อเนื่องครับละอองจู่โจมครั้งหนึ่งครั้งอากาศาลงไปเรียบร้อยครับและเล่นงาคู ultimate skill มาฮะจังหวะนี้โอ้โหท่าชำระล้างนะฮะกระบวนท่าเพลิงลำดับที่เก้าโอ้โห สุดจัดนี่นะครับเมื่อเราชนะนะครับเราก็สามารถเลือก buff ได้และเราก็ไปใน stage ถัดไปนั่นก็คือ stage ที่สามครับผมทั้งหมดในส่วนของปราสาทไร้ขอบเขตนะครับจะอยู่สาม stage ด้วยกัน stage ที่หนึ่ง stage ที่สอง stage ที่สามนะฮะก็เคลียร์กันไปเรื่อยๆยาวๆไปนะครับก็จะเราสามารถเลือกได้นะครับของรางวัลก็จะมี ในส่วนขององุ่นนะครับแล้วก็เอาไปแลกของรางวัลนู่นนี่นั่นได้อากาศโจมตีมาครับสวนกลับคืนไปหนึ่งครั้งด้วยป่าไม้ไผ่คราวนี้ฮะลำฝนตกแล้วกระบวนท่าที่แปดแล้วก็ฟันธรรมดาไปหนึ่งครั้ง มาฮะจังหวะนี้ควันสวนและตามด้วยอุซุยครับ ลามอินเมต skill โหยสายน้ำตกตามด้วยภาพลวงตานะฮะหนึ่งครั้งและละอองฝนครั้งใส่อากาศะเรียบร้อยฮะอากาศะลงไปนอนจมกองเลือดพอผ่านหนึ่งอันนะครับเราก็สามารถเอา buff ได้นะครับเดี๋ยวเราเอา buff อันที่ซ้ายอันที่ดีที่สุดนะครับนอกจากนี้นะฮะเราจะมีแมวนำโชคนะครับซึ่งสามารถแลกของแดงได้หากเรามีเพชรพอนะฮะประมาณ แปดพัน เพชรจริงๆเดี๋ยวรอบหน้านะครับเดี๋ยวผมจะสะสมสัก แปดพัน เก้าพัน เพชรนะครับเพื่อที่จะเอามาเปิดในส่วนของ ปราสาทไร้ขอบเขตผมบอกได้เลยว่าค่อนข้างคุ้มค่ามากๆแต่ของทองก็ถือว่าดีนะครับแต่ว่ายังไงของแดงก็จะดีที่สุดนั่นเองเดี๋ยวเราไปลุยกันต่อครับนอกจากนี้ยังมี random นะครับแล้วก็ลุย ในส่วนของ hard นะครับ ริวโนสุเกะนั่นเองครับอันนี้ก็จะเป็นของรางวัลที่เราสามารถเอาผลไม้นะฮะหรือว่าองุ่นนะครับไปแลกได้โอเคครับเดี๋ยวเราจะต่อสู้นะครับเคลียร์ด่านไปเรื่อยๆนะครับยาวๆกันไปโจมตีไปหืมป่าไม้ไปหนึ่งครั้งโจมตีธรรมดาหนึ่งทีแล้วก็สายน้ำตกลงไปตามด้วยเลงาคุฟันไปครับอูซุยยังไงต่ออูซุยจะได้เปิดหรือเปล่าโห กิยูครับสวนกลับคืนมาโจมตีธรรมดาจากซูซามารุนะฮะซูซามาระซูซามารุนะครับตามด้วยสายน้ำตกครับของอาจารย์ ทันจิโร่ต่อด้วยภาพลวงตามนโลหิตไปหนึ่งครั้งและเรียบร้อยฮะชนะอย่างง่ายดายจริงๆมันค่อนข้างง่ายมากๆนะครับสำหรับใครที่เล่นเกมไยบะนะครับผมก็สามารถมาเล่นอันนี้ได้ของรางวัลค่อนข้างดีมากๆนะครับเจอมงเจอแมวครับถ้าเกิดมีของแดงผมบอกนั่นเลยมีเพชรเยอะๆจัดของแดงไปเลยครับโอ้โหพลังโจมตีเพิ่มกระหน่ำซัมเบอร์เซลแน่นอนและโจมตีธรรมดาไปฮะฟันสายน้ำตกหายไปสองตัวเลงอาคูโจมตีไปธรรมดาหายและอือหือเอ็นโมฮะสวนกลับคืนมาตามด้วยอุซุยครับโจมตีเข้าไปโดนสองตัวเน้นๆแล้วมาแล้วฮะ ultimate skill สายน้ำตกเปิดมาหือเลือดหายไปครึ่งหลอดและภาพนะฮะลวงตาสวยกับปืนไป เจ็ดพันหกร้อย damage และละอองฝนคลั่งเข้าไปโอ้โห สองหมื่นสองพัน damage เดียวเน้นๆปิดฉากด้วยระบำเพลิงฮะจังหวะนี้ของเรนงาคูปั๊มโอ้โห ห้าพัน damage โอ้โหโคตรเบาแต่ว่าถือว่าเจ็บจี๊ดหุ้ยเอานี่ฮะเจอ ในส่วนของโทคิโทนะครับดูซิว่าเราจะสามารถชนะโทคิโทได้หรือเปล่านะเออเสาหลักหมอกนะครับโจมตีธรรมดาไปแล้วก็ฟาดไปหนึ่งครั้งคราวนี้ครับฟาดไปหนึ่งทีเอาโทคิโทลงไปนอนแดนเรียบร้อยฟันสวนกลับคืนมานะฮะจากทันจิโร่นะครับพระเอกของเรานั่นเองสวนกลับคืนไปครับจากอูซุยหนึ่งครั้งตามต่อด้วยโอ้โหเพลงดาบสายน้ำตกฮะกระบวนท่าที่แปดนะครับผมเออน่าจะแปดแล้วถ้าถ้าจำไม่ผิดนะและตามด้วยกระบวนท่าที่เก้าครับปราณวารีละอองน้ำฟาดฟันไปหนึ่งครั้งตามต่อเนื่องครับเปิด buff ไปแล้วก็เดี๋ยวขอดูแมวสักนิดนึงอืมนี่ฮะโอ้โหของทองก็ถือว่าค่อนข้างดีนะครับแต่ว่าเมื่อกี้เราซื้อไปแล้วนิดนึงนะครับก็เลยได้ของทองมาแต่ว่าอ่ะแลกอันนี้ไปครับเอาไว้ในการอัพนะฮะเลเวลนะครับผมให้ขึ้นแบบพุ่งทวีคูณนั่นเองครับผมเออต่อเนื่องครับเจอกับอิโนสุเกะล่างหลับนะครับผมบอกได้เลยว่าตัวนี้นะครับเป็นตัวติด meta อีกหนึ่งตัวเลยสามารถโจมตีหมู่ได้นะครับทั้งโจมตีธรรมดาและรวมไปถึง ultimate skill แต่ไปไวมากตามด้วยอุซุยครับโจมตีไปแล้วก็ฟันต่อเนื่องสอง combo เน้นๆครับสวนกันไปสวนกันมาแล้วโหแรงทานสายน้ำโตตับไป ข่าวนี้ครับมาในส่วนของภาพมายาลวงตาและละอองฝนโอ้โหอากาศรับแรงกระแทกไม่ไหวเรียบร้อยครับผ่านชนะไปตอนนี้น่าจะถึงอันดับที่เท่าไหร่แล้วโอ้โห stage ที่สาม normal นะครับผมจำไม่ได้แล้วนะว่าอยู่ด่านที่เท่าไหร่แล้วนะฮะแต่ว่าจบครับนี่เป็นด่านสุดท้ายนะครับนั่นก็คือต่อสู้กับบอสนะฮะอย่างตัวละครทันจิโร่ร่างแดนนะครับหรือว่าคางูระแดนนั่นเองเป็น ตัวละครที่ เอส เอส อาร์ นะครับที่โหดอีกหนึ่งตัวเหมือนกันนะครับผมโจมตีเปิดไปก่อนครับฟันธรรมดามาติดสามตัวและริโนสุเกะครับฟันมาสองครั้งตามด้วยเพื่อนของซาบิโตะ ต่อยมานะฮะจาก ตัวละครนะครับโอ้โหร่างอะไรก็ไม่รู้มาอ่านไม่ทันเลยทีเดียวฟันกลับไปหนึ่งครั้งตามต่อด้วยอูซุยดึงจีแล้วมาเลยครับแรงดาบกระบวนท่าที่แปดสายน้ำตกฟาดฟันไปทีหายไปหนึ่งแถบนะตรงกลางหายไปเลยแล้วมายังไงฮะจังหวะนี้ภาพมายาลวงตาฮิวเลือดให้กับตัวเองแล้วโจมตี damage เข้าไป เก้าพัน และเรียบร้อยครับ ultimate skill ชนะจากกิยูปิดฉากไปนั่นเองครับผมโอเคฮะนี่ก็เรียบร้อยนะครับสำหรับการผ่านด่านด่านที่สามนั่นเองและก็รอรีนะครับอีกประมาณสิบชั่วโมงแล้วก็มาเล่นใหม่นะครับผมบอกได้เลยว่าโหมดนี้ปราสาทไร้ขอบเขตถือว่ามันมากๆแล้วก็ได้ของรางวัลดีมากๆหากมีเพชรมากพอนั่นเองสำหรับวันนี้นะฮะก็ขอตัวลาไปก่อนครับสำหรับใยบะครับผมแต่ก่อนไปขออัพสักนิดนึงนะฮะเพื่อเพิ่มพลังนะฮะให้กับทีมของเรานั่นเองครับบ๊ายบายสวัสดีครับ
ดูคลิปวิดีโอจบแล้ว อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และอย่าลืมกดกระดิ่งนะฮะ เพื่อไม่ให้พลาดคอนเทนต์ต่างๆของผมด้วยสำหรับคลิปวิดีโอถัดไปเป็นคลิปวิดีโออะไร รอรับชมได้เลยครับ บ๊ายบาย